ทุกคนวันนี้เราจะมากินอะไรคะ
สักทีสักที
<laughs>
โจ๊ะโจ๊ะอ่า
โอ้โห จะกินได้ไหมเนี่ยพ่อ เอาดีๆ
ไม่รู้กินได้กินกินไม่ได้จะกิน
นี่ห้าโมงสี่สิบ
ทุกคนจะบอกว่าเรามาเอาคิวตอนห้าโมงนะคะ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบ
อืม
ก็ยังไม่ได้คิว
คือจะบอกว่าคนอ่ะเยอะมากตั้งแต่แบบมาถึงอ่ะคือคนแบบโคตรเยอะ
คิดว่าน่าจะต้องรออีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ เอ้ยไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงก็คือรอทั้งหมดอะช่วงประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เออครึ่งชั่วโมง ใช่คือคนเยอะจริง
นี่ขนาดมาแบบร้านเพิ่งเปิดเลยนะทุกคน
จริง
อะไรขนาดนั้นนะ ถ้าสั่งไม่เผ็ดได้ไหมคะ
ไม่ขาย
ไม่ขายเออ ตัวจริงต้องไม่ต้องไม่ขายเท่านั้น
สั่งเม็ดเดียวก็ได้สองเม็ดยังเก่าเอาสั่งเม็ดเดียวก็ได้ยังเก่าสั่งสองสั่งเม็ดก็ได้ยังเก่า
แล้วถ้าสั่งยี่สิบเม็ดได้กี่เม็ดคะ
ก็ยังเก่าเม็ดเดียวก็ยังเก่า
เพิ่มค่าพริกไหมเนี่ย
ไม่เพิ่ม
โอเค
โจ๊ะโจ๊ะยังเก่าลูก แต่ต่างกัน
โห น่ากินมาก หมดนี้เท่าไหร่คะ <laughs> นี่ทุกคนเหตุผลที่เราต้องมารอก่อนหกโมงนะคะ ก็คือพอหกโมงปุ๊บเขาจะมากางโต๊ะเพิ่มนะคะ แล้วเราก็จะได้คิวทันที ร้านจะอยู่ตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธินนะคะก็เอารถไปจอดที่เมเจอร์รัชโยธิน
ใช่
แล้วก็ขึ้นสะพาน
อืม เดินข้ามฝั่ง
ขึ้นสะพาน บี ที เอส มา
อืมเดินข้ามฝั่งเดินข้ามฝั่ง
เออ ก็จะเจอคุณแอม อ่ะไม่ใช
ไม่ใช่่
เมนูก็จะมีเป็นส้มตำน้องรีจอยไม่เผ็ดไม่
หรอ
เดี๋ยวผมกลับมาเอานะครับพี่เบอร์อยู่นี่
ขายนี่ แล้วก็มีตำต่างๆนะคะ น่ากินมาก อยากกินแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้โห
ตำพริกหรือเปล่าคะเนี่ย
จะกินไม่กิน มึงไม่เผ็ดเขาไม่ขายรู้แล้ว ใครใครจะรู้นิสัยพ่อไหม
อ่ะไม่รู้
ไม่รู้จะเท่าอันนะลูก
เป็นอย่างนี้แหละ
เขาเรียกตำโคราชหรือตำพริกเนี่ยพ่อ
ไม่รู้กินได้กินกินไม่ได้จะกิน
<laughs> กินไม่ได้ก็กินด้วยนะ
อ่า
โอ้โห
โจ๊ะโจ๊ะของจริง
จะกินได้ไหมเนี่ยพ่อ เอาดีๆ พ่อเอ้ย ปลาร้าคือแบบ
เจ้า
โอ้ย
โอ๊ย
เอาใหม่พ่อขออีกเทค
จ้าจ้า
<laughs> เฉลิมศรีเพื่อนหนู หนูบอกให้ชวนไม่เคยชวนพ่อ
เออ
มันยังไง
เอาผัวมาเฮ้ยมึงไปลงแล้วมึงอย่าไปออกนะมึงมันเอาผัวผู้ชายมา
คนไหนอะพ่อ
เฮ้ยอย่าไปมึงออกอย่าออกนะมึงออกนะมึงเดี๋ยวจะว่าไอ้ดังกับพ่อเสริมสีลูกดังกับพ่อเขาเนี่ย
ตัดออกตัดออกตัดออกอากาศ
ตอนออกนะคุยสนุกสนานให้เฉยลูก
เดี๋ยวหนูตัดออกพ่อ
มึงไม่มึงมาใส่เนี่ยกูดูคลิปเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวทะเลาะกันดีนะมึง
ดูอันนี้
อุ้ยไข่กุ้งสดน่ากินมาก
อ่ะไปเราไปนั่งไหมเดี๋ยวรอ
อย่าไปเอายกเองเลยมึง
อ๋อยกเอง
มึงยกเองเลย
ให้ยกเอง service service myself ด้วยนะคะ
<laughs> โอ้โห
อุ้ย
น่ากินมาก
น้ำลายไหลเหรอนบลัก
น้ำลายแตกซัวๆแล้วนี่
ตำกุ้งสด
เออ
แล้วก็ยำหอยตำหอยแครงตำเฉลิมศรีอยากกินแล้วอ่ะ
หิวปะ
โน่น
อันนี้ของหนูเหรอพ่อ โหทำไมถาดมันใหญ่อย่างเงี้ย โห นี่ตำให้เองกับมือเลยนะเนี่ย เขาบอกว่าทุกครกทุกครกต้องผ่านมือเขานะคะ รสชาติไม่เพี้ยน นี่
จัดเต็ม
หุยขอบคุณค่ะ
กินแล้วไม่เหรอวันนั้นกินนี่อาจารย์นี้กินเจ๊ะเจ๊ะ
<laughs>
หนึ่งสองมานี่ไอคนนี้ก็มานี่
โจโจดิ
มาหนึ่งสองสามเจ๊ะเจ๊ะ
ได้ไหมจ๊ะ
น่ากินมาก คุณแอมบอกว่าร้านนี้จะต้องกินคอหมูย่างใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องลอง
ทุกคนดูชิ้นนี่ ชิ้นใหญ่มาก
ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
แล้วคือมันแบบเยิ้มสุด
เป็นไงอร่อยปะ
แน่นๆ ยำหอยนางรมนะคะ หืม ปลาร้าคือแบบ จุกๆ อร่อยมากทุกคน ชอบอะไรที่สุดในที่ร้านนี้
ฉันชอบไก่ย่างมากสุด
หรอ
แต่จริงๆเขาทำอร่อยหลายอย่างนะ ก็คือปกติอะไก่ย่างที่อื่นบางทีแบบ เขาจะปิ้งเป็นแบบปีกๆใหญ่ๆอะ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นปีกเล็กอะมันกินแล้วมันจะแบบ
เออเออเออกินง่ายกว่า
ถึงอะ เออ
แต่น้ำจิ้มดีนะทุกคน
อืม
น้ำจิ้มแบบได้เวอร์ อืม อืม
เป็นไง
อร่อยจริง
แต่ยิ่งกินแบบว่า ไก่ย่างที่มันแบบไหม้เกรียมๆนิดนึงอะ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
หนังเขาอะ
เนี่ยอย่างเงี้ย คือแบบ
เนี่ยทุกคน
เนี่ยยิ่งกินอย่างเงี้ยยิ่งโอ้โห
ยิ่งอร่อย
อืม
เรามาลองส้มตำดีกว่าส้มตำที่คุณลุงตำให้นะคะ
อืม
พริกคือแบบ ยืนสตอด้วยนิดนึง หืม
เป็นไง
ดูเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะทุกคน
ใช่ ต้องดูกุ้งเขาด้วย
กินได้ สามารถกินได้
ดูตัวกุ้ง
หื
ให้มาเหมือนประชด
ม หืม
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนแบบยอมรอ
อร่อยจริง โอ้โห ดูกุ้งสุก ตัวแบบแน่นอะ
นี่นะคะ เนาะ
ห
จัดืเต็มอ่ะ
ม อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้จานละร้อยจริงเหรอ
จริง
ถูกมาก
แล้วให้กุ้งมาเยอะมาก แล้วสาดสตอมาอีก
ต้มแซ่บหน่อย หืม แล้วเผ็ดๆอยู่แล้วไปกินต้มแซ่บอ่ะ
เป็นไง
ต้มแซ่บเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ต้มเล้ง
ก็เนี่ย
มันแบบเปรี้ยวมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
ฉันถึงแบบแอบกินก่อน แอบ แอบกินต้มแซ่บก่อน
อร่อยมากทุกคน สู้ๆนะที่ดูอยู่ทางบ้าน ดีอ่ะ
เป็นไง
อร่อย
มีข้อติไหมคะ มีอะไรจะติไหม
ตอนนี้ยังหิวด้วยอะไรด้วยก็คือ
คือต้มแซ่บแบบหม้อเบลเลอร์เลยนะ ร้อยเดียว
ซุปเปอร์
ร้อยเดียวเอง
อร่อยมาก ทุกคนชอบชอบหอยนางรมมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบยำหอยนางรมนะ
อืม
แต่ใส่สตอใส่ปลาร้านึกออกปะ คือแบบแปลกและแตกต่างมากดูดิ แล้วสตออันเท่าแบบสตอคือชิ้นเท่าหอยนางรมเลยอ่ะ ใหญ่มาก หืม สะใจ ไก่ย่างคือแบบดูดีมาก happy
อืม
คือมันอร่อยขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
รอชั่วโมงนึง ไม่ใช่ดิเราอ่ะสองชั่วโมงนะ ถ้ามาเร็วๆจะได้กินในร้าน ก็คือจะไม่ต้องรอหกโมง
ใช่
เดี๋ยวถ้าโต๊ะในร้านเต็มเราต้องรอหกโมง
ใช่
กุ้งจ้า
แบบค่ะ
โอ้โห
กุ้งหรือพริก
กุ้งเบอร์เริ่ม กุ้งใหญ่มาก กุ้งหรือพริก จริง
<chuckles>
กุ้ง กุ้งกับพริกอะเยอะพอกันเลย
จริง
ขอเอาพริกออกหน่อยเดี๋ยวปวดท้อง เขาใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งเลยนะทุกคน
ใช่ เขาใส่แบบจัดเต็ม แล้วน้ำปลาร้าก็เป็นกระบวย
หืม
เป็นไง
แต่กุ้งสดนะ เด้งๆ อร่อยอ่ะ แต่หอยแครงที่นี่ตัวออกเล็กนะทุกคน แต่ก็ขัดดีนะคะ ขัดขาว อร่อย นี่จ้ะ นึกว่าน้ำซุป
อืม <chuckles>
ส้มตำแบบน้ำล้น
จริง
คือน้ำเยอะกว่าเส้นมะละกอเอางี้ดีกว่า
จะซดน้ำเหรอ
อืม
ฟัง <chuckles>
แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินปลาร้า ไม่ชอบ เพราะว่าอันนี้คือแบบ
อืม
อีสานเลยอีสานแท้ๆเด้
ปลาร้าอีสาน
ถ้าใครที่ชอบนุ่นกับคุณแอมมี่ กินอะไรนะคะก็เมนมา
เม้นมาเดี๋ยวจะทำคลิปอีก
ยกเว้นต้มอึ่งนะคะถ้าใครอยากให้กินต้มอึ่งอ่ะต้องกดไลค์มาให้ถึงสองหมื่นไลค์เดี๋ยวจะลากคุณแอมไปกินต้มอึ่ง
อ่ะ <coughs> ถามหรือยัง เอางี้อยากรู้ว่าคนที่ดู
ดูดิ
คลิปนุ่นน่ะมีใครเคยกินอึ่งอ่างไหมแล้วบอกมาหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไง
เอออยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปรออ่านคอมเมนต์
เพราะคนเชียร์เยอะมากให้เราสองคนกิน กินอึ่งอ่าง
อึ่งอ่าง
ซึ่งอย่าว่าแต่กินเลยแค่เห็นน่ะ ร้องไห้ได้เลยนะ อืม มันน่า อุ
แซ่บ
เผ็ดจนเหงื่อแตก แล้วคือกินกันสี่คนน่ะยังไม่พองเลยสักจานนะแต่อิ่มแล้วอะ
อืม
เขาให้เยอะมาก ทุกคน ต้มแซ่บก็คือนมรักกินหมดหม้อเลยนะจ๊ะส่วนอันนี้ที่เห็นนะมีแต่น้ำนะคะมะละกอแทบจะหมดแล้วอันนี้ไม่หมดจริงๆทุกคนเยอะมาก หอยนางรมหมดเกลี้ยงนะคะไก่ย่างเอากลับบ้าน เดี๋ยวห่อกลับบ้าน นี่คอหมูย่างนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะอิ่มไหมคะคุณแอม
นี่ก็คือนั่งอืดแล้วอะอิ่มจริง อิ่มจริง
เดี๋ยวเรามาดูว่าบินออกมาเท่าไหร่
เออจริง
อยากรู้สั่งกลับบ้านด้วยนะมีสั่งกลับบ้านถุงหนึ่ง
อ่ะถูกขึ้นมาค่ะ
มีสั่งโต๊ะมีสั่งกลับบ้านต้มแซ่บแล้วก็เอ่อ ส้มตำปูปลาร้าข้าวเหนียวสองห่อนะคะเอาไปให้พี่เก่ง
เกลียดมารอใช่ไหม
จริง
อืมเข้าใจได้เลยอ่ะ
อยากกินแต่ไม่อยากต่อเขาไม่ต้องกิน ทุกคนร้านเนี้ยอร่อยทุกอย่างเสียอย่างเดียวคือช้าทุกอย่าง รับออเดอร์กว่าจะได้โต๊ะเก็บตังค์ช้าทุกอย่างทุกคนบอกเลยแต่ว่ายังไงอร่อย
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าใครรอได้นะมาแล้วแบบนั่งกินเบียร์ชิลๆเลยนะเห็นหลายโต๊ะเขานั่งกินเบียร์ชิลๆเลยนะอร่อยจริงอย่างนั้นนะอร่อยจริงคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆแบบไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้ามาแบบหิวแบบไม่ไหวแล้วแบบตีหัวพ่อค้าได้อะไรเงี้ยอย่ามาเพราะว่าตีแน่นอน
พี่จอยคิดตังค์ด้วยค่ะ
เออพี่จอยคิดตังค์ด้วยค่ะประมาณสิบห้ารอบแล้ว
อ๋อทำไมเหลือเยอะจัง
โอ้โห
มันเยอะมากค่ะมาสี่คนเนาะ
ของพี่อย่างละร้อยหนึ่งสองสาม
อย่างละร้อยอ่า
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
โอเคสั่ง เค เอฟ ซี เลยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
อ่ะจะแตะใส่เงิน อย่างนี้นะลูก
เอาเอามา มามากับพ่อมาไอคนนี้มา
โอ้โห่
หนึ งสองสามโจ๊ะโจ๊ะโอเค
เป็นไงคะคุณแอม
สมใจอยาก
ได้ข่าวว่ามากินทุกวันคุณลุงก็คือจำได้เลย
จำหน้าได้แล้ว แล้วก็อยู่ไกลมากด้วยนะ
โอเค ก็ขอบคุณคุณแอมมากนะที่วันนี้ชวนมากินนะคะ แล้วก็ใครที่อยากไปติดตามช่องคุณแอมนะ
เออ
ก็น่าจะติดตามหมดแล้วแหละ
<laughs> ยังยังยัง
ใครรู้จักนบลักก็ต้องรู้จักเอมมี่กิตติยา
เออ ก็นั่นแหละ
ก็ไปตามได้ที่ช่องเอมมี่กิตติยานะคะ
อยากให้ทำคลิปด้วยกันเออ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไร ก็เมนมาแต่ว่าถ้าเป็นต้มอึ่งก็ไลค์คลิปนี้
จ้า
ให้ครบสองหมื่น
อ่ะรอเดี๋ยวรอดูถึงสองหมื่นไลค์แล้วก็ค่อยว่ากัน
โดนแน่